มาครับสวัสดีมื้อนี้พ่อกับบ่าวศรีไปให้ขอบคุณบีบสดๆเลยนี่มานี่เบิ่งนี่ แป้ง มาเลยมาเลยนี่ โอ้ย
ตั้งตัวจะกินใช่ไหมตรงไปเดี๋ยวใหญ่แต่เห็นว่าใหญ่แต่เห็น
อ๋อนี่ มาพี่น้องนี่มาสิบีบเล่นบีบน้ำมันร้อนนี่เอา บีบซะเลย นี่
งามแต่ว่าที่ มือคันมือแห้ง
งามเด้ว่ะ เขาขายเลย
รอก่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นรอก่อนรอก่อน
ปากว่าเหนื่อย
เดี๋ยวมันเปลี่ยนมือ
แรง
วานซึกออกมาแต่ละคนวานซึกออกมาคั่นขนมจีนก็คักกันเลย
รอบหม้อไป
อ่า
บีบแรงๆรอบหม้อไป
อย่าสั่นอย่าสั่น
แล้วลำบอนแห้งนี่ดีนะ
เออคน
แห้งดี
แรงให้มันสุด
หัวสั่นเลยเหรอถึงบีบทีเดียว
แต่ว่าสามอันบอกว่า
พอแห้งเสร็จมันขาด เสร็จมันสิขาดเออ
แห้ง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 
สายยาวเออนั่นแหละมันจะยาว
เออยังแห้ง
พอแห้งมันขาดตัวมันแห้งมัน
ใจเดียวอ่ะเอาใจเดียวเลย สุดเลยใจเดียว
ใครพูดใจเดียวไม่แห้งไปตัด
เสร็จแล้วครับ โอ้ตั้งใจบีบๆจนหัวสั่นหัวโยกว่า
พาพี่น้องมาเฮ็ดขนมจีนเส้นสดเด้อพี่น้องบีบสดๆเลยเป็นเจ้าของโรงงานเทพขนมจีนพี่น้องเพิ่น ส่งแป้งมาให้บีบสดเด้อพี่น้องโอ้เบิ่งเด้อพี่น้องบีบ พอบีบแล้วก็รอให้มันขึ้นเด้อพี่น้อง
เป็นแบบสมัยก่อนบีบคนละขาเนาะ
มันลอยหรอบ่มันลอยค่อยเอา ให้เส้นมันลอยก่อน
น้ำในโอ่งอ่ะ เอาขึ้นหม้อนะ นี่เนี่ย เปลี่ยนเนี่ย
เรามากินข้าวปุ้นไป
เอาขึ้นหม้อน้ำในโอ่งเลยเอาอะไร
แล้ว
มันร้อนแล้วอันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเลยมากินข้าวปุ้น
ประหยัดมันเก็บพอ ที่ผู้ควรแม่จะมันก็ทันสมัย
แผนกรีดครับแผนกแผนกตำ
ร้อนอยู่ไม่เกี่ยวโอ้
ห่อน ห่อนมันห่อนมันห่อน
ลงแปลวลง
อันนี้ก็รอให้ขนมจีนลอยขึ้นเด้อพี่น้องถ้าลอยขึ้นแล้วแปลว่ามันสุกเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่อันนี้ก็สิปานนี้ไปก็สิกำลังสิได้แล้วนี่พี่น้องแบบกำลังลอยโตขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่เฮาก็ตักคอยเอา ตะแกรงซ้อนเอาเด้อพี่น้องก็คือเฮาบีบเทื่อนึงก็คือซ้อนเอาให้มันเบิดเด้อ
โจก่อนโจก่อนมา ใส่ก็นี่ก็ใส่ก็ขนมจีนก็นี่ก็บุญเสร็จแล้ว
โอ้ยเป็นแบบแม่บุก เออมา
ฮะ
มันตามันทางเด้
ใส่ก็นี่ก็ ใส่ก็นี่ก็อันนี้ละ
ซอยกันทำมาหากินเนาะ
ไปขายข้าวปุ้นดิ ต้องเอาหนาเอาเด้อหนา เอาผู้ให้
พอค่ำพอค่ำ
มันจะเสียบเลย
แต่ละมันก็ยังอยู่เนาะ
หลังมาเนี่ย
คือบ่ซิมหรอก ข้าวปุ้นใหม่ๆเนี่ยข้าวปุ้นเศร้าใหม่ๆซิมเนี่ย เรียบบ่ สวยมากอะไรแถวเป็นคนนั่งทำสิ เราจะไปกินเบียร์แล้ว โอ้ย
แก้วเบียร์มานำแจกเฮา มันบ่แล้วง่ายได้เฮานี่แม่นบ่
บีบเป็นบดอ่ะ
โอ้
30 โล
มาได้เปลี่ยนกันได้บัดนี้เจ็บมือเหรอ
บ่เด้
เดี๋ยวกินเบียร์ก่อน
เจ็บมือเหรอ
เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ
โอ้ยกูเขาย่างหมูแม่ ย่างมากเหรอ
ต้องจำบ่
น้องบอลให้น้องบอลมาบีบดิน้องบอลผู้ใหญ่อ่ะ
มาเฮ็ดแป้งใส่ให้
ทหารนี่กำลังนะเปลี่ยนกันบีบก็ได้ใครจะบีบก็บีบ
โอ้มัน
ทหารกำลังหลาย เอาลงล่างให้หมอนะดิ
มันจะแสบเนี่ย
ลงล่างให้หมอที่เขาแซ่น่ะตักเลย
พอได้แล้วเราก็มาตำเครื่องเด้อพี่น้องอันนี้เป็นตำปลาตำกระชายตำบักพริกก็คือตำคล้ายๆตำเป็นพริกแกงเลยพี่น้องพริกแกงเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้องโอ้เบิ่งโลดนี่ ตำไปตำต้นให้มันเนื้อมันนวลน่ะพี่น้องให้มันขึ้นเลยพี่น้องนะ ตำไปเรื่อยๆพอเราลวกแล้วเราเอามาใส่นอกน้ำเย็นแล้วเราก็สิมาคอยม้วนคอยพันให้มันเป็นจับให้มันแบบหยิบกินง่ายประมาณนี้เด้อพี่น้องก็คือแบบจับหนึ่งสองจับจั่งซี้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เราก็สิมาเบิ่งเป็นเครื่องพริกแกงที่เราตำไว้เนื้อใส่กับปลาที่นวลนุ่มหุ่มก็คือตำให้มันละเอียดเลยเอาก้างออกดีๆเด้อพี่น้องอย่าให้มันมีก้าง อันนี้เราก็สิมาบีบเห็นบ่นี่พี่น้องอันนี้บีบประมาณ แป้งถุงหนึ่งก็บีบประมาณ2กิโลเด้อพี่น้องก็บีบไปเรื่อยๆต่อไปเราก็สิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวปุ้นเด้อพี่น้องอันดับแรกเราก็สิใส่กะทิก่อน เราก็แกะกะทิถ้าเราใส่เฮ็ดหลายก็ใส่กะทิหลายเคี่ยวกะทิให้มันหอมก่อนพี่น้องอันดับแรกก็คือเปิดแก๊สเบาๆจักหน่อยบ่ต้องเปิดแก๊สแรงก็ เคี่ยวกะทิให้มันหอมพี่น้องอันนี้ก็ใส่ไปกล่องหนึ่งเลยพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดประมาณเกือบหม้อหนึ่งอะครึ่งหม้อพี่น้อง ก็เฮ็ดไป ก็รออันนี้ก็ ลวกข้าวปุ้นไปนำเด้อพี่น้องก็เฮ็ดไปนำ หม้อหนึ่งลวกข้าวปุ้นอันนี้อันหนึ่งก็ ตั้งไฟเฮ็ดน้ำยาพี่น้องก็เฮ็ดคู่กันไปถ้าคนใดก็มีเตาเดียวก็ค่อยๆเด้อพี่น้องลวกเส้นก่อนก็ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วก็จั่งมาเฮ็ดน้ำยา เฮ็ดน้ำยามันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยถ้าต้มตีนไก่ก็ต้องต้มตีนไก่ให้มันเดือดพี่น้องอ๋อนี่มันติดแก๊สตัวนี้ไว้พี่น้องอันนี้บ่าวศรีนึกว่าติดแก๊สแล้วอันนี้ก็มายายเคลียร์เลยพี่น้องเป็นเชฟมื้อนี้ก็เป็นยายของบ่าวศรีเองเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นเป็นเชฟก็เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวให้กินแซ่บแซ่บพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นอนงเด้อพี่น้องอันนี้อนงก็สิฝานผักพี่น้องอันนี้สิเป็นกะหล่ำ คนนั้นแม่ลาบเด้อก็เก็บ เด็ดผักอีตู่พี่น้องโอ้อนงเบิ่งโลดพี่น้องฝีมือครับพี่น้องโอ้ยหั่นปุ๊บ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  อันนี้ก็สิเป็นข้าวปุ้นที่เราบีบเด้อพี่น้องแป้ง6กิโลพี่น้องก็สิบีบได้ประมาณนี้ล่ะ ก็สิได้เส้นข้าวปุ้นหลายพี่น้องอันนี้เราก็สิมาหั่นบักถั่วพี่น้องหั่นถั่วหั่นผักไว้ หั่นมักแบบใดก็หั่นแบบนั้นน่ะ มักใส่ถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอก มักกะหล่ำก็ใส่กะหล่ำ มักบักถั่ว ก็ใส่ผักอีตู่ แล้วแต่คนมัก ก็เฮามาเฮ็ดน้ำยาต่อพี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ พริกแกงที่เฮาตำไว้นี่หั่นล่ะพี่น้อง คั่วกะทิมันหอมแล้วบ่าวศรีบ่ได้ถ่ายไป ก็เลยมาถ่ายตอนใส่พริกแกงเลย อันนี้สิไปใส่ปลานิลสองโตเด้อพี่น้อง เนื้อปลานิลตำให้มันนวลให้มันละเอียด แล้วเอาก้างออกดีๆเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เอาก้างออกดีๆเวลาเฮากินมันสิติดคอเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ใบขี้ตูดจักหน่อย โรยจักหน่อยพี่น้อง เฮาก็ โคเคี่ยวให้มัน หอมให้มันจนแบบหนืดๆจักหน่อยล่ะพี่น้อง เฮาจึงเติมน้ำ เห็นบ่ อันนี้สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเติมน้ำเข้าไปเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ นี่ อันนี้ใส่น้ำเข้าไปใส่พริกโดดเข้าไปพี่น้อง อันนี้เฮาสิใส่ปีกไก่ ปีกไก่เฮาก็สิต้มแยกกันเด้อพี่น้อง บ่ต้มรวมกัน ก็คือต้มปีกไก่ให้มันหายคาวให้มันอันนี้ก่อนต้มใส่เกลือแล้วจั่งเอามาใส่หม้อทีหลัง
โอ้ใส่ปีกก็เป็นตาแซ่บเว้ย
เฮาปรุงให้มันแซ่บก่อนจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าบ่ต้มแยกมันก็สิมีกลิ่นคาวมีหยังจักหน่อยก็เลยต้องต้มแยกพี่น้อง แต่คนใดมักใส่ตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่ อันนี้ใส่ปลายปีกพี่น้อง กับลูกชิ้น ลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นบ่ทันได้ใส่พี่น้อง ใส่ลูกชิ้นปลานี่คือแซ่บเลย โอ้โห นี่ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย ถ้าใส่ลูกโดดเวลาเฮากินข้าวปุ้นมันก็สิกัดลูกโดด ลูกโดดคือใส่บักพริกเป็นเม็ดพี่น้อง ก็คือใส่บักพริกบ้าน อันนี้คือบักพริกบ้าน อันนี้ก็คือใส่ลูกชิ้นพี่น้อง เครื่องเน้นๆครับ เครื่องเน้นๆ โอ้ มีลูกโดดพร้อม
โอ้ยปลานิล
โอ้
ปลานิลปลานิลโอ้ยผัดแซ่บน้องนี่
อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศพี่น้องเฮาเด้อพี่น้อง มาตุ้มมาโฮมกัน โอ้พี่น้อง อันนี้ม่วนหลายมาเว้าสู่หัวม่วนมารอกินข้าวกันพี่น้อง อันนี้บ่าวศรีก็สิมากินข้าวปุ้นโชว์พี่น้องเด้อพี่น้อง บ่าวศรีบ่ได้เอาไมค์ไปก็เลยต้องมาพากย์เอาพี่น้องนี่ โอ้ ปุ้น อันนี้บ่าวศรีใส่ประมาณ 3-4 จับพี่น้องเบิ่งเด้อ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มันเด้อ วิ่ง หัวโล้นพี่น้อง พี่น้องก็สิบ่ชินแหน่เด้อ อันนี้ก็คืองานศพยายเขาก็แล้วก็ พอสิได้กลับมาก็เลยกินข้าวปุ้นก่อน เฮ็ดข้าวปุ้นเลี้ยง พี่น้อง ญาติพี่น้องนำกันนี่แหละพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดข้าวปุ้นบีบสด นี่มาพี่น้องมา แซ่บคำใหญ่ๆกับบ่าวศรี บ่าวศรีก็สิใส่กะหล่ำใส่บักถั่วใส่สะระแหน่แล้วก็ใส่ผักอีตู่นี่ อู้คำแรก นี่ถ้าบ่าวศรีส่ายหัวจักหน่อยนี่คือสุดยอดเลยพี่น้องนี่เบิ่ง คำนี้คำนี้เอ้า โอ้ ย แซ่บครับพี่น้อง แซ่บจนบ่ได้เว้าเด้อพี่น้อง นี่ ก็คือแบบตั้งหน้าตั้งตากินให้พี่น้องเบิ่งเลย กินอีหลีอีหลอแหละพี่น้อง กิน บ่าวศรีกินให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ถ่ายคลิปแล้ว บ่าวศรีก็สิไปเบิ้ลอีกจานหนึ่งพี่น้อง โอ้ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง มันสินัวๆหวานๆ เส้นมันสดแล้วมันสิแบบ มันบ่คือจั่งที่เราซื้อเส้นอยู่ตลาดพี่น้อง ซื้อเล่นเส้นอยู่ตลาดบ่รู้ว่าเขาบีบแล้วตั้งแต่ตอนใด เราก็บ่รู้เนาะ ถ้าเราบีบสดๆแล้วมันมากินน่ะ มันก็สิมีความแบบสดนะ มันแซ่บอะพี่น้อง ถ้าของสดก็คือเราเฮ็ดซื้อเอาเป็นของแกงมากับเราเฮ็ดกินเองอะ มันก็สู้ที่เราเฮ็ดกินเองบ่ได้เนาะ มันมีความร้อนความแซ่บ มันบ่คายเครื่องประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ นี่ ยกนิ้ว ยกนิ้วพี่น้อง ยกโป้พร้อม เอ้า กินพี่น้อง แนวใดแซ่บแนวใดก็กินไปหลายๆพี่น้อง โอ้ นี่ยกถ้วยซดพร้อม นี่ ถ้ากินข้าวปุ้นมันต้องแบบนี้พี่น้อง ต้องยกจาน ยกจานซด แล้วก็ซดน้ำไปนำ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งหน้าตาบ่าวศรีโลด บ่รู้แซ่บหรือบ่แซ่บ พี่น้อง FC อาจสิบ่ชินจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะบ่าวศรีบ่มีผม ปกติต้องมีผมปกหน้า ปกหัวจักหน่อย อันนี้หัวโล้นบักกอกเลยพี่น้อง <laughs> ก็คือหน้าตานึกว่าลูกชิ้นมีหูพี่น้อง เมื่อเลิศกลมใส่กันเบิดเลยพี่น้อง โอ้ เอ้ย วัยรุ่น 100 โลพี่เด้อพี่น้อง กินหยังก็แซ่บพี่น้อง นี่ นี่เบิ่งนี่น้อง สดๆ คำใหญ่ เบิ่งโลด เอา เอา โอ้ย มาพี่น้องมา เอา นี่หัว เทิงกินเทิงหัวเด้อพี่น้อง ป้าพี่น้องก็อยู่เต็มอยู่ข้างหลัง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์นำนะครับ